เรียกว่าต้องรีบเข้าไปดูสถานการณ์เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงทางรถไฟตรงนี้มีคนร้องเรียนมาเยอะแล้วเหมือนกันแต่เมื่อวานเนี่ยมันมีมันมีคลิปภาพออกมา
อืม ครับ
คือที่มีเด็กๆอะค่ะ เอาหินไปปารถไฟอะคุณผู้ฟังคะ
ครับ
มีคนเนี่ยถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้นะคะ ตรงริมทางรถไฟใกล้ที่หยุดรถถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ มีเด็กนะรวมตัวกันแล้วก็เหมือนมีพฤติกรรมเอาก้อนหินขว้างใส่ขบวนรถไฟอะคือไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไรสนุกสนานหรือตั้งใจทำอะไรก็ไม่รู้แต่แบบภาพที่เห็นก็คือเป็นรวมกลุ่มกันแล้วก็เอาหินขว้าง
อืม
เป็นครั้งแรกที่มีคลิปออกมาแล้วก็เขากำลังตามตัวอยู่นะคะว่าเป็นใครเพราะว่าอันนี้มีหลักฐานแล้วก็เป็นการกระทำที่เข้าข่ายการทำลายทรัพย์สินของทางราชการ แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายระหว่างการเดินรถส่งผลต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนใช้บริการรวมถึงเจ้าหน้าที่รถไฟด้วย ทางในสถานีรถไฟคลองตันก็ไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วค่ะ
อืม
ที่สน.มักกะสันนะคะเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดรวมถึงผู้ปกครองนะคะก็อาจจะต้องร่วมรับโทษด้วย